เยอะไหมฮะ
นี้มันจะมี เกือบแสนนะคะ
เกือบแสนนะครับ
ค่ะ
กฎหมายเขาบอกว่าเกี่ยวกับเรื่องกู้ยืมเงินเนี่ยถ้ากู้ยืมเงินกันตั้งแต่ สองพัน บาทขึ้นไปนะ
ค่ะ
ต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือลงลายมือชื่อผู้กู้เป็นสำคัญถึงจะฟ้องได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเรายังไม่มีหลักฐานเป็นหนังสือแล้วก็มีลายเซ็นของผู้กู้
ค่ะ
การฟ้องขณะนี้มีปัญหานะครับมีปัญหาเขายกข้อต่อสู้ขึ้นต่อสู้ได้คือเราไม่มีสิทธิ์ฟ้อง เพราะฉะนั้นเราต้องติดตามเขาแล้วก็ให้เขาเซ็นสัญญากู้กับเราให้ได้
ค่ะ ค่ะ แล้วทีนี้ก็คือว่าเราจะมีไอ้ไอ้นี่ด้วยค่ะตกลงกันไว้ว่าเป็นมันมันจะมีดอกเบี้ยด้วยอะค่ะก็คือว่าคิดเป็นร้อยละสิบอะไรเงี้ยก็คือเคยเคยถาม
ครับ ร้อยร้อยละสิบต่อต่อปีต่อเดือน ต่ออะไรครับ
ต่อปี
ต่อปีร้อยละสิบต่อปี
ไม่แน่ใจ
ก็ถือว่าเป็น
ไม่แน่ใจว่าพ่อเขาทำยังไงแต่ว่า
อ่า
ก็คือทีนี้เคยเคยถามคนอื่นเขามาเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าเราจะเขียนสัญญากู้อะถ้าเราคิดดอกเบี้ยเราจะไม่ได้ดอกเบี้ยตรงนั้น
ครับ คืออย่างนี้ครับกฎหมายกำหนดว่าดอกเบี้ยที่จะเรียกกันเนี่ยต้องเรียกกันไม่เกินร้อยละสิบห้าต่อปี นะครับไม่เกินร้อยละสิบห้าต่อปีถ้าไปคิดร้อยละสามต่อเดือนสิบสอง
ร้อยละสิบห้าต่อปี อ๋อ
สาม สามสิบหกแปลว่าร้อยละสามสิบหกต่อปีอย่างนี้ดอกเบี้ยเป็นโมฆะ คนที่เรียกดอกเบี้ยเกินอัตราถือว่ากระทำความผิดตามพรบห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตรามีโทษทั้งจำคุกและปรับด้วย และดอกเบี้ยก็จะถือเป็นโมฆะด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเราไปเรียกดอกเบี้ยเกินร้อยละสิบห้าต่อปีหรือร้อยละห้าสลึงต่อเดือนเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
แปลว่าผิดกฎหมายดอกเบี้ยจะเป็นโมฆะ สัญญากู้จะต้องกรอกดอกเบี้ยไม่เกินร้อยละสิบห้าต่อปี นะครับ
ค่ะแล้วทีนี้มันจะมีค่าแชร์ด้วยค่ะคือเขามีเล่นเล่นเล่นแชร์กันแล้วอยู่ๆเขาก็ล้มแชร์ไปอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็คือว่าเราสามารถเอายอดที่เขากู้เงินเราด้วยแล้วก็ไอ้ค่าแชร์เนี่ยเราสามารถเขียนมารวมกันได้ไหมคะหรือว่าสัญญากู้จะต้องแยกฉบับกัน
เอางี้ผมแยกเป็นสองอย่างสัญญากู้
แยกเป็นสองอย่าง
สัญญากู้คือเรื่องกู้เนี่ยคุณทำสัญญากู้เกี่ยวกับเรื่องกู้ต่างหากก็ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยเงินต้นเท่าไหร่ดอกเบี้ยเท่าไหร่กรอกลงไปให้มันถูกต้อง และต้องไม่ขัดต่อกฎหมายดอกเบี้ยคือไม่เกินร้อยละสิบห้าต่อปีกรอกเรียบร้อยเข้าเซ็นสัญญากู้อันนี้ก็แปลว่าสัญญากู้ที่ที่ยืมกันไปตรงนี้ก็สามารถฟ้องบังคับได้
ค่ะ ค่ะ
เรื่องแชร์
อ๋อ
เรื่องแชร์เนี่ย
ค่ะ
มันไม่ใช่สัญญาที่กฎหมายกำหนดว่าจะต้องมีสัญญาไม่ต้องมีหลักฐานเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ลูกวงแชร์ก็สามารถพิสูจน์ได้ว่า รายนี้มีการเล่นแชร์กับเรา เท้าแชร์ก็มีสิทธิ์มีหน้าที่เก็บเงินมาเพื่อจ่ายให้กับลูกวงแชร์ที่เปียได้เพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามีพยานบุคคลยืนยันก็ฟ้องร้องบังคับกันได้นะครับเพราะนั้นเรื่องกู้ต้องมีสัญญาเรื่องแชร์ไม่ต้องมีทีนี้
อ๋อ
ถึงวันนี้ปรากฏว่ากู้ก็ไม่ได้เซ็นแชร์ก็ไม่ได้เซ็นนะครับเอาทั้งหมดนี้มารวมกันกรอกลงในสัญญากู้ฉบับเดียวกันได้หรือไม่คำตอบคือถ้าเขายอมเซ็นรวมยอดหนี้ลงไปตกลงดอกเบี้ยกันนะครับตามกฎหมายแล้วก็เซ็นลงไปสามารถรวมกันได้อย่างนี้แปลว่าหนี้เงินกู้เก่าก็เอามาเซ็นสัญญากู้หนี้ของแชร์ก็เอามาแปลงเป็นหนี้กู้ยืมเงินรวมกันเป็นหนี้ได้เพราะนั้นฐานก็คือว่าตกลงเขาเป็นหนี้ยอดหนี้ค้างเราเท่าไหร่แล้วเจรจาตกลงกันเสร็จเอายอดหนี้มากรอกเป็นเงินต้นในสัญญากู้แล้วก็ตกลงดอกเบี้ยไม่เกินร้อยละสิบห้าต่อปีอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาที่ใช้บังคับได้
ใช่ค่ะ ค่ะ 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 แล้วอันนี้เราต้องกรอกรายละเอียดนะคะว่าเออเขาไปยืมเงินเราวันนี้เท่านี้ยืมก็คือว่าเขาเขาไม่ได้ยืมเป็นก้อนเดียวอะค่ะคือเขาค่อยๆมายืมเราต้องกรอกรายละเอียดนะคะว่าเอออันนี้เขามายืมเท่านี้แล้วเขา
ครับ
เขาใช้แล้วเท่านี้หรือว่าแบบเป็นยอดรวมทั้งหมดทีเดียวเลยอะค่ะ
คือถ้าถ้าทำอย่างนั้นนะครับมันจะกลายเป็นบันทึกนะครับเป็นบันทึก
ค่ะ
รับสภาพหนี้หรือให้รายละเอียดเกี่ยวกับพวกที่จ่ายแล้วเท่าไหร่ค้างเท่าไหร่คือมันสามารถทำได้แต่อย่างนั้นแบบพิมพ์ของสัญญากู้ที่มีอยู่ทั่วไปเนี่ยมันจะไม่สามารถกรอกได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่
คือสัญญากู้ที่คุณไป ซื้อในท้องตลาดหรือว่า ดูที่เขาใช้กันอยู่ทั่วไปเนี่ยมันก็จะมีแค่เงินต้นกับดอกเบี้ยระยะเวลาหลักประกันนะครับแล้วก็เซ็นชื่อมันมีแค่นี้นั้นการไปลงรายละเอียดอย่างนี้ควรจะให้ผู้รู้นะครับไปหาทนายความให้เขาช่วยทำให้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือว่า
อ๋อ
กรอกเป็นสัญญากู้ไม่ต้องลงรายละเอียดก็ได้นะครับแล้วก็พยานที่เซ็นในสัญญากู้เนี่ยน่าจะเป็นคนที่รู้เห็นแล้วก็เข้าใจข้อเท็จจริงเซ็นเป็นพยานในสัญญาด้วย
ค่ะ พยานนี่เป็นบุคคลในครอบครัวได้ไหมคะหรือว่าจะต้องเป็นบุคคลอื่น
บุคคลในครอบครัวก็ได้ครับ ก็ได้ อันนี้ไม่มีข้อห้ามครับ เพียงว่าต้องรู้เห็นเหตุการณ์แล้วก็เข้าใจเรื่องที่เขาเจรจากันด้วยเวลามีเรื่องมีราวกันในศาลจะได้เบิกความได้
อืมโอเคค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับผมครับครับครับยินดีครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะอ่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณณัฐพร แต่ว่าประเด็นปัญหานี่คือเขาจะมายอมเซ็นสัญญาหรือเปล่า เพราะว่ามันเซ็นย้อนหลังใช่ไหมคะอาจารย์
ถูกต้อง ถูกต้องคือเซ็นย้อนหลังเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าไม่มีการเซ็นสัญญากู้เนี่ยเรื่องแชร์
ค่ะ
ฟ้องได้แม้ไม่มีสัญญาอะไรเลยนะครับใช้พยานบุคคลเบิกความเนี่ยก็ฟ้องบังคับได้
อืม ค่ะ ค่ะก็เป็นบรรดาลูกลูกแชร์นั่นแหละ
เรื่องกู้
ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ ใช่บรรดาลูกแชร์หรือว่าเท้าแชร์กับเอกสารโพยแชร์ไอ้
ค่ะ อืม
ใบที่เขาเขียนเปียอะไรเงี้ยนะครับพวกนี้ก็สามารถพิสูจน์ได้โดยโดยพฤติการที่เขาเรียกใช้พยาน
ค่ะ อืม
ที่รู้เห็นเหตุการณ์เป็นประจักษ์พยานพยานพฤติเหตุแวดล้อมมาพิสูจน์ได้ทั้งนั้น
ค่ะ
แต่เรื่องกู้นี่ไม่ได้ ก็มีมีเรื่องที่บอกว่าเทคนิคในการที่จะให้เขามี
ค่ะ
หลักฐานว่าเขาเป็นหนี้เรานะครับปัจจุบันไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่านะเพราะว่าคุยกันมาแบบนี้เป็นสิบสิบปีแล้ว
ค่ะ ค่ะ ยังไงคะ
ก็คือเขียนจดหมายตอบโต้
อ๋อ
เขียนจดหมายตอบโต้เหมือนคุณจิรวรรณเป็นหนี้ผม
ค่ะ
ไม่ได้เซ็นสัญญากันไว้นะครับแต่กู้ยืมเงินกันเกินกว่า สองพัน จะต้องมีหลักฐาน
อืม
พอจบรายการนี้ไปอีกสักสามเดือนห้าเดือนก็ก็ไม่จ่ายผมเขียนจดหมายหาคุณจิรวรรณ
ค่ะ อืม
คุณจิรวรรณครับตามที่คุณได้ยืมเงินผมไปวันโน้นวันนี้จำนวนเท่าโน้นเท่านี้เนี่ย ตอนนี้ผมเดือดร้อนแล้วช่วยเอาเงินมาจ่ายคืนที
ค่ะ
คุณจิรวรรณก็จะตอบว่า ไม่เคยกู้ถ้าอย่างนี้ยังยังไม่ได้
อืม
เขียนใหม่
จนกว่าเขาจะยอมรับ
เขียนใหม่เขียนจดหมายอีกลองนึกดูให้ดีสิครับว่าตกลงกู้หรือไม่กู้วันนั้นยืมไปเท่าโน้นเท่านี้เนี่ย
ค่ะ
คุณเนริสาก็เห็น
อ่า
คุณสมยศก็เห็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วสองคนนั้นก็มายืนยันสุดท้ายสุดท้าย
ค่ะ
พอเห็นพยานเยอะๆเข้ามาก็เลยคุณจิรวรรณก็ตอบว่า อาจารย์วันนั้นจัดรายการกฎหมายด้วยกันบอกว่าต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือเนี่ยอาจารย์จำไม่ได้เหรอเนี่ยไม่ได้เซ็นหลักฐานเป็นหนังสือเพราะนั้นฟ้องไม่ได้หรอกอยากได้ก็ไปฟ้องเอา
ค่ะ อ่า ค่ะ
แล้วก็ลงชื่อจดหมายโต้ตอบ ไอ้จดหมายฉบับหลังที่บอกว่า รู้อยู่แล้วนี่ว่าไม่มีสัญญากู้จะมาฟ้องได้ยังไงอยากได้ก็ไปฟ้องเอา
ค่ะ
ตรงนี้มันแปลว่ายอมรับว่าเป็นหนี้แล้วก็บอกด้วยว่าฉันเป็นหนี้จริงแล้วก็เซ็นชื่อมาแล้วก็บอกไอ้การกู้นั้นไม่มีหลักฐานเป็นหนังสือไงเพราะนั้นฟ้องฟ้องไม่ได้หรอก
อืม ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้แหละ อ่านจดหมายทั้งหมดแล้วแปลได้ว่าเป็นหนี้แล้วมีลายเซ็นของลูกหนี้
ค่ะ
เขาเรียกหลักฐานเป็นหนังสือ
อืม
อย่างนี้ฟ้องได้
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นพูดพูดแบบนี้มานานแล้วจดหมายตอบโต้กันไปตอบโต้กันมาทุกวันนี้เขาไม่ตอบแล้วครับ
ค่ะ
เขาไม่ตอบทีนี้ถ้าส่งเป็นอีเมล
ใช้ได้ไหมคะ
แล้วเขาตอบอีเมลกลับมา
หรือว่า เอส เอ็ม เอส ได้ไหมคะอาจารย์
เอส เอ็ม เอส ไปเขาตอบ เอส เอ็ม เอส มา
ค่ะ
อย่างเนี้ย กฎหมายในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ต้องการลายเซ็นครับ
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส มีลายเซ็นไหม
อืม
ไม่มี
ค่ะ
อีเมลมีลายเซ็นไหม
ก็ไม่มี
ไม่มีต่อให้จดหมาย ถ่ายภาพแล้วส่งมาเนี่ยมันก็ไม่มีต้นฉบับไม่มีลายเซ็น
ค่ะ
ไอ้พวกนั้นฟ้องไม่ได้ต้องใช้จดหมายที่เป็นกระดาษ
อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นในยุคปัจจุบันไอ้บอกจดหมายตอบโต้กันไปแล้วจะมาฟ้องกันค่อนข้างค่อนข้างยาก
อืม
มันกลายเป็นว่าต้องย้อนกลับไปเจรจา
ค่ะ
เมื่อเจรจากันเสร็จแล้วบันทึกก็ได้ไม่ต้องเซ็นสัญญากู้ก็ได้
ค่ะ อืม
จดหมายก็ได้เขียนข้อความลงไปว่าเขาเป็นหนี้เราแล้วจะใช้เราเมื่อไหร่แล้วให้เขาเซ็นชื่อ
ค่ะ
อย่างเนี้ยแค่นี้ก็ฟ้องได้แล้วครับ
อืม ก็ยังมีความหวังอยู่
ยังมีความหวังอยู่
ค่ะ
ไปเจรจากันดู
เจรจาดู เพราะว่าเห็นบอกว่าคุณณัฐพรนี่ตามตัวเจอแล้วด้วยตอนนี้
ออดอ้อนนะตอนนี้ต้องออดอ้อนละ
หลังจากที่เขาย้ายบ้านหนีออกไป
เจอแล้ว เจอแล้วใช่วันนั้นเจอแล้วก็ลองคุยกันดูที่ยังไม่พิพาทกัน
นะคะ ค่ะ
คือยังไม่ทะเลาะกันนี่คุยกันได้นะครับแล้วก็บอกว่าถ้าไปทวงเขาแล้วเขาบอกว่ายังจ่ายไม่ได้หรอกขอเวลาสักหกเดือน
ค่ะ
เพื่อความสบายใจเขียนเขียนจดหมายบอกหนูหน่อยบันทึกหน่อยแล้วกันว่า วันที่สมมติวันที่เก้า พฤษภาคมสองพันห้าร้อยสิบห้า
ค่ะ
ข้าพเจ้านางนี้นะครับ ขอทำ ขอแจ้งกับนายนี้ ว่าเงินที่กู้ไปจำนวนเท่านี้
อืม อืม
จะใช้คืนวันที่เท่าไหร่
ค่ะ
แล้วก็ลงชื่ออย่างนี้ก็ได้ฮะเป็นหลักฐานเอามาประกอบ
ค่ะ
แต่ในเนี้ยเขาจะไม่พูดถึงดอกเบี้ยเห็นไหมเวลาไปฟ้องเนี่ยดอกเบี้ยก็จะไม่ร้อยละสิบห้านะ
ค่ะ
ดอกเบี้ยถ้าเขาถ้าเขาผิดนัดไม่มาตามกำหนดเรียกได้แค่ร้อยละเจ็ดจุดห้า
อืม
แต่มันก็เป็นเป็นเทคนิคแต่ทำให้ได้ฟ้องได้แล้วล่ะ
แต่ก็คิดย้อนหลังไปตั้งแต่วันนับแต่วันที่ มีการกู้ยืมเงินกันหรือเปล่าอาจารย์
ไม่ได้ถ้าบันทึกอย่างเงี้ยสัญญากู้ไม่มีไง
อ๋อ เริ่มจาก
ก็จะคิดเจ็ดจุดห้า จากวันผิดนัด
อ๋อ
ก็ก็ได้บางอย่างแต่ได้ไม่ครบ
ค่ะ
ถ้าจะเอาให้ครบต้องไปหาผู้รู้ไปหาทนายให้เขาช่วยทำบันทึกทำข้อตกลงให้
ค่ะ อืม
นะครับแต่แต่ก็อีกนั่นแหละ ถ้าถ้าคุณจิรวรรณเป็นลูกหนี้
ค่ะ
ผมไปตามเจอถ้าคุยกันง่ายๆบอกช่วยทำบันทึกให้หน่อยคุณจิรวรรณอาจจะบอกเอ้ยเขียนเขียนก็ได้อะไม่เป็นไรบอกว่านี่จำนวนเท่านี้เดี๋ยวจะจ่ายวันโน้นอย่างง่ายๆ
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
แต่พอบอกมีอาจารย์สมบัติมานั่งเป็นใครเป็นทนายความ ชักระแวงเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ทำไมต้องเอาทนายมาด้วยคุยกันดีๆก็ได้แล้วทนายมายกร่างเอกสารมาโอ้โหอ่านแล้วยิ่งน่ากลัวเข้าไปใหญ่ถ้าไม่จ่ายนี่ฟ้องทันทีไม่เซ็นดีกว่า
เออ ค่ะ ค่ะ
กลับเสียนะฮะเพราะนั้นต้องดูเวลาเจรจาตามนี่เนี่ยมันมันก็จะมีเทคนิคกันอีก
อืม ค่ะ
หลายประการเหมือนกัน
กรณีแบบนี้เจอเยอะนะคะอาจารย์เพื่อนบ้านกันไว้วางใจกัน
เยอะ ครับ ครับ
เวลาทำเอ่อเวลากู้ยืมเงินก็ไม่มีการทำสัญญากัน
ใช่
ค่ะ
เอาในที่ทำงานนี่แหละ
เออ
เออและกฎหมายบอกว่าเกินกว่า สองพัน ต้องมีเซ็นสัญญาใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ยืมกันเดี๋ยวนี้เงิน สองพัน นี่เล็กน้อยมาก
อืม
ถ้ากู้กัน สองพัน เอ่อ สองพัน กับหนึ่งบาทอย่างเงี้ยฟ้องไม่ได้นะฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าไม่ถึง สองพัน ฟ้องได้โดยไม่ต้องมีหลักฐาน
ค่ะ
แล้วถ้าถ้าเพื่อนบอกเอ่อจิรวรรณขอยืมตังค์หน่อย
อืม
สองพันห้า จิรวรรณบอกว่าเซ็นสัญญาไว้ก่อนเพื่อนเลิกคบเลยเห็นไหมฮะแต่ถ้า
ค่ะ ใช่ค่ะ
ผิดนัดไปคุณจิรวรรณจะมาฟ้องก็ไม่ได้นั่นแหละ
อืม
มันมันก็มีจุดที่ ต้องคิดกันอยู่เหมือนกันว่าจะแบบไหนแต่เพื่อนที่ยืมแล้วไม่ใช้ต่อไปก็ยืมใครไม่ได้ก็จะดังกันทั้งออฟฟิศใช่ไหมครับ
ค่ะ อืม ก็จะบอกต่อกันไปอีกค่ะ
อ่าก็เป็นธรรมชาติ
อ่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ก่อนไหมคะอาจารย์คะ
ครับได้
ค่ะพักกันสักครู่แล้วก็กลับมาคุยกันต่อในประเด็นกฎหมายล้มละลายนะคะแล้วก็เปิดสายยังคงเปิดสายอยู่นะคะหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม ห้า เก้า หก เจ็ด ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ